หลังจากที่เราทำตัวโชว์เข้ามาเรียบร้อยนะครับโชว์ลิสต์ข้อมูลออกมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็อธิบายไปพอสังเขตเรียบร้อยแล้วนะครับในคลิปนี้เราจะทำปุ่มลบกันนะครับปุ่มลบก็ให้มาที่ตัว VS Code นะครับให้มาอยู่โฟลเดอร์เดียวกับ Action นะครับ a c t i o ่ Action. สร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาครับเป็น delete นครับ ตัด p าเรียบร้อยแล้วครับแต่ผมจะเอาโค้ด delete มาแปะวางใส่ให้นะครับก็วางใส่ delete นะครับข้าบนอธิบายให้ฟังนะครับตัวข้างบนนี้ก็จะเป็นแท็กที่เกี่ยวกับภาษานะครับ UTF-8 แล้วก็ส a l e บนมือถือนะครับอันนี้ผมก็อธิบายไปตั้งแต่คลิปแรกๆแล้วนะครับก็คือ เป็นการ include ก็คือเป็นการเรียกใช้ d a t a b อ s e นะะครับที่อยู่ตรง a u t e นะครับตรงนี้ก็คือ get ถ้ามีค่า id นะครับก็คือเป็นการรับค่า id มานะครับเช่นเราลบดูที่ตรงนี้ครับดูที่ตรงนี้นี่ครับฟอร์มนี้าเราลบลบครัที่ id 1 ที่ดีหนะครับตัวนี้ก็จะลับมาบอกว่า,าลบที่ i d หนะก็เป็น sql มาครับ sql มาเป็น query มาก็ใช้คำสั่ง delete ครับ delete from user delete from user ก็คือ table user ครับ where id ที่ไหนครับที่ไหนที่ id ที่ id ก็คือตรงนี้ครับ id เท่ากับ เทียบค่าครับเทียบเทียบค่ากันเท่ากับ get id ก็คือว่าจะลบ id อะไรนะครับให้เราเทียบค่าก็คือนี้ลบอันนี้ใช่ไหมครับมันคือ id หนึ่งมันก็จะไปเทียบค่าว่าเอาเราลบที่ไหนนะครับเท่ากับตรงนี้ก็คือข้างบนนี้ get id นะครับตรงนี้มันคือข้างบนนี้นะครับไล่ข้างบนเนี้ย มันก็คือปุ่มตรงนี้นะครับไอปุ่มเนี้ยก็คือค่าหนึ่งตรงนี้นั่นเองนะครับมันก็ส,ส่งหาการหนึ one one. น่ง Dogs นะส่งมาที่ปุ่มลบนี้นะกดปุ่มลบนี้ปุ๊บกดใช่อ่าใช่ตกลงมาปุ๊บก็จะส่งค่ามาที่ตรงนี้ไอตรงนี้ก็จะส่งค่ามาที่ตรงนี้นะครับตัวนี้ก็จะมาเทียบค่ากันว่าอ่าเทียบค่าว่า id อะไร table อะไรคําสั่งอะไรคําสั่งลบมันก็จะถูกลบไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรีซอสนะครับอ่าเป็นรีซอสเข้ามานะครับตั้งตัวแปรรีซอสขึ้นมาแล้วก็คิวรี่นะครับแล้วก็ใส่เงื่นอนไขลงไปถ้าลบสําเร็จนะครับก็คือข้างบนเนี้ยคาสั่งข้งเนี้ยก็คือลบสําเร็จถ้าลบสําเร็จก็กลับมาที่ฟอร์มลิสนะครับลบสําเร็จแล้วก็กลับมาที่หน้านี้แหละนะครับแต่ถ้าลบไม่สําเร็จล่ะก็กลับมาที่หน้านี้แหละก็มันมีหน้าเดียวนะครับ รานนี้เราก็ทำการลองลบดูครับเซฟไฟล์ครับเซฟกดลบครับกดตกลงนะครับลบสำเร็จเห็นไหมครับ delete hp id ท่ากับ1ก็คือ id ท่ากับหหมายความว่าไงก็คือลบแถวนี้นั่นเองนะครับลบแถวที่ออก id 1กดตกลงครับเห็นไหมครับข้อมูลก็จะหายไปเรียบร้อยแล้วข้อมูลถูกหายไป ตอนนี้เรามารีเฟซนะครับถ่ายข้อมูลดูครับเห็นไหมครับศูนย์โลเท่ากับศูนย์เห็นไหมครับท o ทัลเห็นไหมครับห่ายไปเรียบร้อยแล้วนี่ครับก็จบเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับในการทําตัวปุ่มลบนะครับ